สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความขัดแย้งของไทยกับเขมรหรือกัมพูชาที่มีความขัดแย้งกันเยอะมากๆ ในเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะการป้องกันตัวครับเขามีกุนขแมร์เรามีมวยไทยเขาก็อ้างว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับอะไรต่างๆ เรื่องของละครนี่ก็จะเอาให้ได้นะครับในหลายๆเรื่องเรื่องของนิทานพื้นบ้านเยอะแยะนะครับ แล้วก็เรื่องของชุดไทยบ้างเรื่องของ โขนบ้างอะไรบ้างต่างๆ นานา คือทางฝั่งเขาเนี่ยพยายามเคลมทุกอย่าง แล้วก็เอาของของเรามาเคลมว่าเป็นของตัวเองหนำซ้ำไม่พอนะครับ พยายามเอามา mix กันมั่วเลยครับ mix and match แต่ว่าดูแล้วของเขาเนี่ย mix แล้วไม่ match ด้วย ก็คือเอามาตัดแปะอะไรต่างๆ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ วัฒนธรรมตัดแปะเอามายำกันเละเทะ แล้วอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือตัวอย่างของการที่ไม่สนใจวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านเลย ก็คือทางเขมรเนี่ยไม่สนใจวัฒนธรรม ไม่สนใจอะไรของเรา เอามาอ้างว่าเป็นของตัวเอง แล้วก็เอามายำกันจนเละขนาดนี้สร้างความเสียหายให้เราเป็นอย่างมาก ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายแล้วสำหรับคนเขมรบางกลุ่ม ย้ำนะครับว่าบางกลุ่มก็เชื่อว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรเขาไม่ได้รู้เรื่อง แต่ว่าบางทีเจอกระแสข้อมูลบิดเบือนอะไรประมาณนี้อาจจะมีคล้อยตามบ้างแหละ แต่ว่าตัวการเลยนะครับก็คือกลุ่มขบวนการอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่ทราบมีใครบ้าง แต่แน่นอนนะครับว่ากลุ่มหัวหอกอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นพวกคนดังเป็นเซเลบริตี้ที่พยายามโหมนะครับโหมเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องไม่จริงไปมาแล้วก็มีพวกโซเชียลทำตามนี้เลย ไม่ทราบว่าแนวไหน ไม่ทราบว่าแนวไหนจริงๆนะครับ ก็คือของเราเนี่ยไม่มีแบบนี้หรอก แต่ว่าถ้าเอาทุกอย่างเนี่ยแยกมาเป็นส่วนๆเนี่ยมันก็คือของเราทั้งนั้นเลย เขาก็เอาส่วนของเรามาประติดประต่อเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น จนไม่รู้ว่าเป็นแนวไหนเลย มีหัวหนุมานนะครับ แล้วก็มีหุ่นหนุมานด้วย แล้วชุดเนี่ยใส่ครึ่งท่อนใส่ครึ่งตัวนะครับ เป็นชุดเหมือนชุดหนุมานเช่นกัน มีพระขรรค์อีกต่างหาก แถมคนใส่เป็นผู้หญิงนะครับ แทนที่จะเป็นผู้ชาย เพราะว่าชุดหนุมานหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องผู้ชาย เห็นแล้วก็ได้แต่บอกว่านี่มันไม่ใช่การประยุกต์แบบสร้างสรรค์นะครับ มันเป็นการประยุกต์แบบประหลาด แล้วเรื่องของเรื่องก็คือเป็นฝั่งเขมรที่มาคอยทำลายวัฒนธรรมของเรา อ้างว่าเป็นของตัวเองนู่นนี่นั่นก๊อปของเราไปแล้วก็เอามายำกันมั่วจนไม่รู้จะเป็นแนวไหนเลย ก็คือเอาหลาย ๆ แนวของเราเนี่ยมารวมกันจนมั่วนะครับ คือบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย ไม่ต้องไปสนใจหรอกอะไรอย่างงู้นนี้ยังไง เราก็รู้ว่าเป็นของเรา ก็อาจจะเป็นหลายคนจะมองว่าเป็นไทยเฉยหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเขมรเนี่ยทำกันเป็นขบวนการหรืออะไรขนาดไหน แล้วถ้าเกิดว่าทำไปทำมาแล้วต่างชาติเข้าใจผิด คิดว่าพวกนี้เป็นของเขมรเองไม่ใช่ของไทย มันก็คงจะไม่ดีแน่นอน แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยคงจะมีกันอย่างอีกยาวนาน เพราะว่าทางฝั่งเขาเนี่ยไม่หยุด เนื่องจากว่าทำเป็นขบวนการของเราเนี่ยก็พยายามตอบโต้เหมือนกันตอบโต้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เงียบเนี่ยชาวต่างชาติเข้าใจผิดแน่นอน เราก็ต้องตอบโต้ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าฝั่งเขาจะหยุดนั่นเอง ซึ่งดูแล้วไม่มีทางหยุดแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ